สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ เวลา 8:22 น.วันนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคเขตบางนา ทรงเปิดการประชุมวิชาการโภชนาการแห่งชาติครั้งที่ 18 ประจำปี 2568 เรื่องโภชนาการกับการกินดีมีสุขโดยสมาคมโภชนาการแห่งประเทศไทยในพระราชูปถัมภ์ร่วมกับภาคีเครือข่ายจัดขึ้นระหว่างวันที่ 6-7 ตุลาคม 2568 เพื่อเป็นเวทีแลกเปลี่ยนองค์ความรู้งานวิจัยด้านโภชนาการและสุขภาพนำไปสู่การดูแลสุขภาพสร้างภาวะโภชนาการให้กับคนไทยอย่างยั่งยืนถือเป็นเวทีสำคัญที่นักวิชาการนักวิจัยบุคลากรด้านสาธารณสุขและผู้ที่สนใจด้านโภชนาการได้ร่วมแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ตลอดจนสร้างความร่วมมือเพื่อขับเคลื่อนการพัฒนางานด้านโภชนาการของประเทศอย่างต่อเนื่อง โอกาสนี้ทรงมีพระราชดำรัสเปิดการประชุมวิชาการโภชนาการแห่งชาติครั้งที่ 18 และทรงฟังปาฐกถาพิเศษเรื่องนโยบายและยุทธศาสตร์โภชนาการในการควบคุมโรคไม่ติดต่อเรื้อรังหรือ NCD จากแพทย์หญิงอัมพรเบญจพลพิทักษ์อธิบดีกรมอนามัยกล่าวถึง 4 หัวข้อได้แก่นโยบายกับการเปลี่ยนผ่านของภาวะโภชนาการเริ่มจากโภชนาการมีผลต่อพัฒนาการด้านการเจริญเติบโตของเด็กไทยเดิมที่มีภาวะขาดโภชนาการปัจจุบันนั้นดีขึ้นมาก แต่มีเรื่องของโภชนาการเกิน นอกจากนี้ จึงต้องทำให้เกิดสมดุลโภชนาการเพื่อสุขภาวะที่มีคุณภาพต่อไปสถานการณ์ด้านโภชนาการการขับเคลื่อนนโยบายด้านอาหารและก้าวต่อไปของโภชนาการสู่การกินดีมีสุขลด NCD เพื่อกระตุ้นความตระหนักและสร้างความรอบรู้ให้ประชาชนตั้งแต่วัยเด็กบูรณาการความร่วมมือทุกภาคพร้อมเชื่อมโยงกับคณะกรรมการอาหารแห่งชาติส่งเสริมการใช้ดิจิทัลเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการมีส่วนร่วมของประชาชนรวมทั้งความร่วมมือขับเคลื่อนกับภาคีเครือข่ายผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียทั้งระดับประเทศและระดับนานาชาติต่อไป จากนั้นทอดพระเนตรเทศกาลเจ้าฟ้านักพัฒนานำเสนอพระราชกรณียกิจด้านการส่งเสริมโภชนาการและสุขอนามัยที่ทรงสนพระทัยและทรงรับสมาคมโภชนาการแห่งประเทศไทยไว้ในพระบรมราชูปถัมภ์ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาสมาคมได้น้อมนำพระราชดำริผ่านโครงการอันเป็นรูปธรรมเพื่อโภชนาการดีกับการกินดีมีสุขยกระดับคุณภาพชีวิตประชาชนเช่นการส่งเสริมโภชนาการและสุขภาพอนามัยของเด็กและเยาวชนโดยใช้โรงเรียนเป็นฐานนำ 8 องค์ประกอบหลักคือเกษตรสหกรณ์นักเรียนอาหารกลางวันเฝ้าระวังโภชนาพัฒนาสุขานิสัยบริการสุขภาพอนามัยสิ่งแวดล้อมและการเรียนรู้จากการลงมือปฏิบัติมาดำเนินงาน จากกิจกรรมของโรงเรียนสู่การมีส่วนร่วมของชุมชนเกิดการถ่ายทอดความรู้และเทคโนโลยีไปยังครอบครัวและชุมชนเป็นแรงบันดาลใจและความมุ่งมั่นที่จะสืบสานงานพระราชดำริเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารและความมั่นคงทางโภชนาการยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนอย่างยั่งยืนนอกจากนี้ภายในงานมีการบรรยายการเสวนาวิชาการและการนำเสนอผลงานวิจัยที่สำคัญรวมทั้งการออกบูธนวัตกรรมด้านอาหารและโภชนาการพัฒนาเครือข่ายระหว่างนักวิชาการและภาคอุตสาหกรรมนำไปสู่การพัฒนางานด้านโภชนาการของไทยอย่างครบวงจร
เวลา 14:06 น.เสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้รองศาสตราจารย์วลัย ณ ป้อมเพชรที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ชมรมครุภักษ์แทนคุณแผ่นดินและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบกองทุนพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารกับทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายของที่ระลึกและกราบบังคมทูลรายงานการจัดกิจกรรมการแสดงคีตนาตยสดุดีเทิดไท้องค์วิสิตศิลปินเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่ 2 เมษายน 2568 เวลา 15:03 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาประจำปีการศึกษา 2567 ณ ห้องประชุมมหาจักรีวิทยาประสิทธิ์อาคาร 60 พรรษาราชสุดาสมภพสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาสำนักพระราชวังสนามเสือป่ามีผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรจากคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมและคณะเทคโนโลยีดิจิทัลคณะบริหารธุรกิจจำนวน 100 คน โอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทความตอนหนึ่งว่าบัณฑิตทั้งหลายได้ศึกษาเล่าเรียนจนสมบูรณ์ครบถ้วนตามหลักสูตรและได้รับปริญญาเป็นเครื่องรับรองวิทยาฐานะทั่วกันแล้วย่อมมีความพร้อมที่จะนำกำลังความรู้ความสามารถไปใช้ประกอบกิจการงานให้เป็นประโยชน์ทั้งแก่ตนเองและส่วนรวมแต่การจะทำงานให้สำเร็จลุล่วงอย่างมีประสิทธิภาพนั้นบัณฑิตจำเป็นต้องมีวิธีการปฏิบัติที่ดีจึงจะนำความรู้ความสามารถไปใช้ให้เกิดประโยชน์ได้ กล่าวคือไม่ว่าจะทำงานใดก็ต้องศึกษาลักษณะขอบเขตและเป้าหมายของงานตลอดจนปัจจัยแวดล้อมต่างๆที่เกี่ยวข้องให้เข้าใจชัดและเลือกสรรวิชาความรู้ที่จะนำมาใช้ปฏิบัติและกำหนดวิธีการดำเนินงานให้เหมาะสมถูกต้องตรงกับงานกับสถานการณ์และปัจจัยแวดล้อมทุกอย่างพร้อมกันนั้นก็ต้องดำรงตนในกรอบของศีลธรรมและจริยธรรมอันดีงามมีขันติความอดทนและวิริยะความเพียรกล้าไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคปัญหาและความยากลำบากแต่พยายามปฏิบัติแก้ไขด้วยความสามารถและสติปัญญาวิธีการปฏิบัติดังกล่าวนี้นอกจากจะทำให้งานทั้งปวงสำเร็จผลอย่างสมบูรณ์แล้วยังเป็นการฝึกฝนตนเองให้มีวิจารณญาณที่เที่ยงตรงถูกต้องและมีความเข้มแข็งมั่นคงในจิตใจอันเป็นคุณสมบัติสำคัญที่จะเกื้อกูลให้แต่ละคนประสบความสำเร็จอย่างแท้จริงและยั่งยืนทั้งในการประกอบกิจการงานและการดำเนินชีวิตด้วยจึงขอให้บัณฑิตทุกคนนำไปพิจารณาและยึดถือปฏิบัติให้ได้ประโยชน์ต่อไป หลังเสร็จสิ้นการพระราชทานปริญญาบัตรพระราชทานพระราชวโรกาสให้นางสาวปรัชนีสิงห์ถมและพลเรือโทพิบูลศักดิ์บุญชูช่วยน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายครุภัณฑ์การเรียนการสอนสาขาวิชาช่างไฟฟ้ากำลังเพื่อสนับสนุนและเพิ่มประสิทธิภาพการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนจิตรลดาวิชาชีพสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาให้มีคุณภาพยิ่งขึ้น
จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคาร 615 ทรงเปิดศูนย์การเรียนรู้ด้านความปลอดภัยเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้และสื่อการสอนด้านความปลอดภัยในการปฏิบัติงานที่มีความเสี่ยงอันตรายแก่นักเรียนนักศึกษาของสถาบันโดยจำลองสถานการณ์ให้มีความสอดคล้องกับการเรียนการสอนในสาขาวิชาต่างๆที่นักเรียนนักศึกษาสามารถเข้ามาศึกษาค้นคว้ามี 12 สถานีอาทิสถานีงานกลึงเป็นการจำลองสถานการณ์การใช้เครื่องกลึงในชุดทำงานที่ไม่ถูกต้องอาจนำไปสู่การเกิดอันตรายในขณะปฏิบัติงาน สถานีการใช้ถังดับเพลิงจำลองสถานการณ์การเลือกใช้ถังดับเพลิงให้ถูกต้องกับชนิดของเชื้อเพลิงในขณะเกิดเหตุและสถานีงานเชื่อมจำลองสถานการณ์การใช้อุปกรณ์การเชื่อมโลหะอย่างถูกวิธีเพื่อป้องกันการเกิดกระแสไฟย้อนเข้าสู่ถังแก๊สที่จะทำให้เกิดระเบิดได้ สถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาได้เข้าร่วมโครงการ Thailand Vision Zero ตั้งแต่ปี 2564 เป็นยุทธศาสตร์การส่งเสริมความปลอดภัยและอนามัยในการทำงานที่มุ่งสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัยเชิงป้องกันขจัดสาเหตุของอันตรายและโรคจากการทำงานโดยบูรณาการความปลอดภัยสุขภาพและความผาสุกเพื่อป้องกันอุบัติเหตุและโรคที่เกี่ยวข้องกับการทำงานให้เป็นศูนย์ ในปี 2567 ได้รับรางวัลระดับเหรียญทองนอกจากนี้ยังเข้าร่วมโครงการสถานศึกษาปลอดภัยตั้งแต่ปี 2561 กับกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานกระทรวงแรงงานได้รับรางวัลระดับดีเด่นเป็นเวลา 7 ปีติดต่อกันด้วย ต่อจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคาร 605 พระราชทานพระราชวโรกาสให้รองศาสตราจารย์คุณหญิงสุมนทาพรหมบุญอธิการบดีสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดานำผู้ทำคุณประโยชน์และบุคลากรสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาเข้ารับพระราชทานเข็มที่ระลึก จากนั้นทอดพระเนตรผลงานทางวิชาการของคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม คณะเทคโนโลยีดิจิทัล สำนักวิชาศึกษาทั่วไป โรงเรียนจิตรลดาวิชาชีพ งานพัฒนาและติดตามผลนักเรียนนักศึกษา งานวิจัยและวิรัชกิจ และศูนย์บริการวิชาการ ปีนี้จะแสดง 2 แบบช่วงแรกเป็นการถวายรายงานผล งานทางวิชาการโดยใช้สื่ออิเล็กทรอนิกส์ ช่วงที่ 2 เป็นนิทรรศการ 12 ชิ้นงานที่ได้นำมาจัดแสดงจริง เพื่อสร้างความเข้าใจในกระบวนการได้ชัดเจน อาทิเบเกอรี่จากการทดแทนแป้งสาลีด้วยแป้งเมล็ดขนุน เครื่องดื่มคอมบูชาจากน้ำใบว่านกาบหอย และไซรัปจากกากรำข้าว โครงการวิจัยร่วมของมหาวิทยาลัยเฉิงตู กับสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดา ออกแบบแอปพลิเคชันการท่องเที่ยวอัจฉริยะส่วนบุคคล เพื่อติดตามผู้สูงอายุระหว่างการท่องเที่ยวทางนี้การนำเสนอผลงานจากการเรียนนอกจากสะท้อนผลการเรียนรู้และความเข้าใจ ยังช่วยพัฒนาทักษะการคิดการสื่อสาร และความมั่นใจในการแสดงออก รวมถึงการทำงานเป็นทีมอีกด้วย
สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จแทนพระองค์ไปพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ประจำปีการศึกษา 2567 เป็นวันแรก เวลา 13:30 น.วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติราชนารีเสด็จแทนพระองค์ไปในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ประจำปีการศึกษา 2567 ณ อาคารจักรพันธ์เพ็ญศิริมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนเป็นวันแรกโดยมีผู้ทรงคุณวุฒิเข้ารับพระราชทานปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์จำนวน 5 คนพร้อมกันนี้พระราชทานเกียรติบัตรแก่ผู้ได้รับตำแหน่งศาสตราจารย์เกียรติคุณ 1 คน สำหรับวันนี้มีผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกปริญญาโทและปริญญาตรีเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรจำนวน 2,569 คน มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เป็นแหล่งรวบรวมความรู้งานวิจัยตลอดจนสร้างสรรค์นวัตกรรมระดับโลกเพื่อช่วยเหลือประชาชนและประเทศให้เกิดการพัฒนาอย่างต่อเนื่องอีกทั้งมีความโดดเด่นในศาสตร์แห่งแผ่นดินในการเป็นผู้มีความรู้คู่ความดีพร้อมพัฒนาชาติด้วยหลักธรรมาภิบาลซึ่งเป็นสิ่งที่บัณฑิตทุกคนจะต้องได้รับการพัฒนานอกเหนือไปจากความรู้ทางวิชาการที่ได้รับจากมหาวิทยาลัย ในการนี้พระราชทานพระโอวาทแก่ผู้สำเร็จการศึกษาเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติตนและการดำเนินชีวิตความสำคัญว่า บัณฑิตทั้งหลายเมื่อสำเร็จการศึกษาแล้วย่อมมีความตั้งใจที่จะสร้างความมั่นคงในชีวิตและความสำเร็จในกิจการงานด้วยกันทั้งสิ้นกล่าวได้ว่าความสำเร็จและความมั่นคงนั้นคือเป้าหมายที่แต่ละคนตั้งไว้และปรารถนาจะไปให้ถึงแต่การจะบรรลุเป้าหมายดังกล่าวได้ต้องอาศัยวิธีการปฏิบัติที่ถูกต้องด้วย ในการนี้เบื้องต้นต้องทำความเข้าใจให้ชัดเจนว่าความสำเร็จที่แท้จริงและยั่งยืนมิใช่สิ่งที่จะสร้างได้อย่างรวดเร็วในคราวเดียวหากจะต้องประกอบขึ้นจากพื้นฐานอันหนักแน่นและเสริมสร้างให้สูงขึ้นไปเป็นลำดับ บัณฑิตทุกคนจึงควรตั้งใจให้มั่นคงที่จะประกอบกิจการงานให้สำเร็จผลที่ดีที่ถูกต้องที่เป็นประโยชน์และดำเนินชีวิตโดยยึดมั่นในคุณธรรมความสุจริตระมัดระวังควบคุมความคิดคำพูดและการกระทำให้เป็นไปในทางที่ดีที่ชอบอยู่เสมอเมื่อมีอุปสรรคปัญหาใดๆเกิดขึ้นทั้งในชีวิตและการทำงานก็วางใจให้เที่ยงตรงเป็นกลางแล้วใช้สติปัญญาพิจารณาหาแนวทางปฏิบัติแก้ไขด้วยความอุตสาหะอดทนไม่ท้อถอยเหนื่อยหน่ายหรือละทิ้งไปกลางคันนอกจากนี้ยังต้องหมั่นเสริมสร้างความรู้และพัฒนาทักษะความเชี่ยวชาญของตนเองอยู่เสมอด้วยเพื่อเป็นพื้นฐานและปัจจัยในการดำเนินชีวิตและประกอบกิจการงานสร้างสรรค์ความสำเร็จที่สูงขึ้นไปถ้าภาคเพียรปฏิบัติได้ดังนี้แล้วอย่างต่อเนื่องและครบถ้วนแล้วก็มั่นใจได้ว่าบัณฑิตทุกคนจะประสบความสำเร็จตามที่ตั้งใจมุ่งหมายได้อย่างแน่นอน
พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคนทรงเปิดลานพระอนุสาวรีย์พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์นิทรรศการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดี เวลา 8:25 น.วันนี้พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคนเสด็จไปยังมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครวิทยาเขตเทเวศทรงเปิดลานพระอนุสาวรีย์พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์โดยมหาวิทยาลัยร่วมกับราชสกุลรพีพัฒน์จัดขึ้นเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์ครบ 150 ปีวันที่ 21 ตุลาคม 2567 ซึ่งดำเนินการปรับปรุงลานพระอนุสาวรีย์ปรับปรุงภูมิทัศน์โดยรอบและจัดทำซุ้มประตูมหาวิทยาลัยตั้งแต่ปี 2566 แล้วเสร็จในปี 2568 เพื่อให้ประชาชนได้เข้าถวายสักการะ พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์ประสูติเมื่อวันที่ 21 ตุลาคม 2417 ทรงเป็นพระราชโอรสพระองค์ที่ 14 ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวกับเจ้าจอมมารดาตลับมีพระนามเดิมว่าพระเจ้าลูกยาเธอพระองค์เจ้ารพีพัฒนศักดิ์ทรงเป็นต้นราชสกุลรพีพัฒน์และทรงเป็นเสนาบดีกระทรวงยุติธรรมทรงมีส่วนสำคัญในการปฏิรูปการศาลและด้านต่างๆทรงวางรากฐานด้านกฎหมายของประเทศไทยทรงได้รับการถวายพระสมัญญาพระบิดาแห่งกฎหมายไทยก่อนสิ้นพระชนม์ณกรุงปารีสเมื่อวันที่ 7 สิงหาคม 2463 สิริพระชนษา 45 ปี จากนั้นเสด็จไปยังอาคารราชบุรีดิเรกฤทธิ์ทรงเปิดและทอดพระเนตรเทศกาลเฉลิมพระเกียรติเนื่องในอภิลักขิตสมัย 100 ปีวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวในหัวข้อพระมหาธีรราชาภิวัฒน์รพีพัฒนานุการ และเทศกาลเฉลิมพระเกียรติเนื่องในวาระ 100 ปีวันประสูติสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีในหัวข้อสิริโสภาเคหศิลป์ซึ่งจัดแสดงพระราชประวัติและพระมหากรุณาธิคุณในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรวมถึงพระกรุณาธิคุณในสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีผู้สนใจสามารถเข้าชมเทศกาลเฉลิมพระเกียรติได้จนถึงวันที่ 31 ตุลาคม 2568 โอกาสนี้ทรงฟังปาฐกถาพิเศษในหัวข้อพระจริยวัตรและพระนิยมด้านเคหศิลป์ของสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีโดยนายชัดพลชัยพรรองเลขาธิการมูลนิธิพระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวในพระบรมราชูปถัมภ์และกรรมการมูลนิธิเพชรรัตน์สุวัฒนา
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระราชทานเงินแก่ผู้อำนวยการโรงพยาบาลพนมดงรักเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาจังหวัดสุรินทร์เพื่อเป็นค่าก่อสร้างอาคารโรงพยาบาลณ ที่ว่าการอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายเกษมวัฒนชัยองคมนตรีเชิญเงินพระราชทานไปมอบให้แก่แพทย์หญิงวรวรรณกอบกิจงามผู้อำนวยการโรงพยาบาลพนมดงรักเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาจังหวัดสุรินทร์เพื่อเป็นทุนสำหรับก่อสร้างอาคารที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชาให้สามารถกลับมาใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพพร้อมที่จะให้บริการทางการแพทย์แก่ราษฎรได้เป็นปกติสุขโดยเร็ว ทั้งนี้กระทรวงสาธารณสุขได้ตั้งงบประมาณสนับสนุนวัสดุและอุปกรณ์ทางการแพทย์ตลอดจนเครื่องมือแพทย์และสิ่งของจำเป็นที่เสียหายทั้งหมดด้วยในช่วงเกิดสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดทรงทราบว่ามีราษฎรและเจ้าหน้าที่ทหารได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตรวมทั้งได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ดังกล่าวจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานความช่วยเหลือมาโดยตลอด สำหรับผู้ที่บาดเจ็บทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผู้ว่าราชการจังหวัดต่างๆเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ผู้บาดเจ็บเพื่อเป็นขวัญกำลังใจกับทรงรับผู้บาดเจ็บทุกคนทุกเชื้อชาติไว้เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์สำหรับผู้ที่เสียชีวิตทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานน้ำหลวงอาบศพพวงมาลาไปวางที่หน้าหีบศพและพระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษกับทรงรับศพไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์รวมทั้งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผู้ว่าราชการจังหวัดเชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ญาติของผู้เสียชีวิตอีกทั้งยังทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีเชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคและถุงพระราชทานสำหรับเด็กไปมอบแก่ราษฎรที่ได้รับผลกระทบและอพยพมาอยู่ในศูนย์พักพิงกับทรงให้จัดตั้งโรงครัวพระราชทานเพื่อประกอบอาหารปรุงสดใหม่ให้ราษฎรและเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ได้รับประทานอาหารที่ถูกสุขอนามัยด้วยน้ำพระราชฤทัยที่ทรงพระเมตตาทำให้ราษฎรและเจ้าหน้าที่ต่างปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นมีกำลังใจในการดำเนินชีวิตและปฏิบัติหน้าที่ด้วยความยึดมั่นต่อสถาบันชาติศาสนาและมีความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์สืบไป ในการนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิเทพรัตน์เวชชานุกูลเชิญสิ่งของพระราชทานจำนวน 800 ชุดไปมอบให้แก่เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลพนมดงรักและราษฎรที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชาเพื่อบำรุงขวัญกำลังใจด้วยการได้รับพระราชทานในครั้งนี้นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ จากนั้นองคมนตรีลงพื้นที่ไปตรวจเยี่ยมโรงพยาบาลพนมดงรักเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา ซึ่งได้รับความเสียหายจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชา ถูกกระสุนปืนใหญ่ตกใส่ในห้วงระหว่างวันที่ 24-28 กรกฎาคม 2568 ภายหลังการตรวจสอบประเมินความเสียหาย มีครุภัณฑ์ทางการแพทย์ชำรุดเป็นจำนวนมาก และอาคารได้รับความเสียหายหลายจุด โดยเงินพระราชทานในครั้งนี้จะนำไปใช้ในการก่อสร้างอาคารหลังใหม่ได้แก่อาคารภูมิพัฒน์เป็นอาคาร 2 ชั้น ใช้ในการปฏิบัติงานจิตเวชยาเสพติดจัดแสดงนิทรรศการและกิจกรรมชุมชน ได้รับความเสียหายต่อความมั่นคงแข็งแรงของตัวอาคารเนื่องจากพิจารณาแล้วไม่คุ้มค่าในการซ่อมแซมและปรับปรุงต้องดำเนินการก่อสร้างใหม่และอาคารแฟลตที่พักพยาบาลเป็นอาคารสูง 3 ชั้นเป็นที่พักอาศัยของบุคลากรทางการแพทย์พื้นผนังฝ้าเพดานกระจกประตูหน้าต่างรวมทั้งโครงสร้างอาคารได้รับความเสียหาย โรงพยาบาลพนมดงรักเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาเป็นโรงพยาบาลชุมชนขนาด 30 เตียง ตั้งขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา 80 พรรษา 5 ธันวาคม 2550 พร้อมกับโรงพยาบาลชุมชนอื่นอีก 10 แห่งทั่วประเทศโดยสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิเทพรัตน์เวชชานุกูลสนับสนุนดูแลโรงพยาบาลชุมชนเฉลิมพระเกียรติทั้ง 10 แห่งสำหรับให้การรักษาพยาบาลแก่ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลตามแนวชายแดนเพื่อให้ได้รับการบริการทางสาธารณสุขอย่างเท่าเทียมและทั่วถึงมีแพทย์พยาบาลและเจ้าหน้าที่รวม 152 คนให้การดูแลประชาชนกว่า 37,000 คน ปัจจุบันโรงพยาบาลอยู่ระหว่างการฟื้นฟูความเสียหายสามารถเปิดทำการได้บางส่วนเพื่อให้การรักษาประชาชนในพื้นที่รวมทั้งตำรวจทหารที่ประสบเหตุจากการปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา
คณะกรรมการกองทุนกำลังใจในพระดำริไปตรวจเยี่ยมโครงการกำลังใจในพระดำริณทัณฑสถานหญิงธนบุรี เช้าวันนี้คณะกรรมการกองทุนกำลังใจในพระดำริพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภานำโดยพลอากาศเอกสมคิดสุขบางกรมวังผู้ใหญ่ประจำพระองค์สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดาในฐานะรองประธานคณะกรรมการกองทุนกำลังใจในพระดำริไปตรวจเยี่ยมโครงการกำลังใจในพระดำริณทัณฑสถานหญิงธนบุรีเขตบางบอนกรุงเทพมหานครซึ่งดำเนินงานโครงการเพื่อช่วยเหลือผู้ต้องขังผู้ถูกคุมประพฤติและกลุ่มเด็กและเยาวชนที่กระทำผิดเพื่อสร้างกำลังใจและโอกาสให้แก่ผู้ที่ก้าวพลาดในชีวิตสามารถกลับไปเป็นส่วนหนึ่งของสังคมได้ ทัณฑสถานหญิงธนบุรีได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดาเสด็จไปทรงเยี่ยมและทรงติดตามกิจกรรมโครงการกำลังใจในพระดำริเมื่อวันที่ 30 เมษายน 2554 โอกาสนี้มอบเงินทุนพระราชทาน 10,000 บาทแก่บุคคลต้นแบบจำนวน1คนเพื่อเป็นทุนตั้งต้นในการประกอบอาชีพช่างเย็บผ้า ทัณฑสถานหญิงธนบุรีควบคุมผู้ต้องขังกำหนดโทษไม่เกิน 10 ปี ปัจจุบันมีผู้ต้องขังหญิง 717 คนที่ผ่านมาได้ดำเนินกิจกรรมด้านต่างๆในการพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้ต้องขังทางด้านร่างกายและจิตใจเพื่อเตรียมความพร้อมให้กลับคืนสู่สังคมได้อย่างมีคุณภาพรวมทั้งอบรมให้ความรู้และฝึกทักษะวิชาชีพได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานภาครัฐอาจารย์จิตอาสาและผู้ประกอบการมาให้ความรู้ผ่านการอบรมออนไลน์และการฝึกปฏิบัติจริงอาทิการเรียนโยคะภาษาอังกฤษภาษาจีนหลักสูตรการดูแลผู้สูงอายุการนวดแผนไทยศาสตร์พยากรณ์ไพ่ยิปซี จากการส่งเสริมและพัฒนาผลิตภัณฑ์ฝีมือผู้ต้องขังให้มีคุณภาพได้มาตรฐานทำให้มีผลิตภัณฑ์ผ่านการรับรองการลงทะเบียนผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อปจำนวน1รายการคือพวงมาลัยกระดาษทิชชู่ นอกจากนี้ยังมีการจัดหางานให้ผู้ต้องขังเมื่อพ้นโทษด้วยโดยได้รับความร่วมมือจากผู้ประกอบการในพื้นที่รับเข้าทำงานอาทิร้านเสริมสวยอุตสาหกรรมกระดาษและร้านขายอาหารเครื่องดื่มซึ่งในปี 2568 มีคนต้นแบบ 4 คนประกอบอาชีพรับทำความสะอาดอิสระผู้ช่วยสอนฝึกอาชีพช่างเสริมสวยและช่างเย็บผ้าสามารถเลี้ยงดูตนเองและครอบครัวได้โดยไม่หวนกลับไปกระทำผิดซ้ำอีก